มาดูวิธีการตัด over scissors comb cut นะครับกรรไกรเหนือหวีนะ เอาอะไรเอากรรไกรแนบ แนบ จอนไปเลยแล้วไล่ขึ้นไป
นี่แหละพี่จะตัด
กรรไกรเหนือหวี เทคนิคก็คือวางสันวางกรรไกรที่สันหวีนะนี่สันหวีอยู่นี่ มีกรรไกรด้ามเดียวก็สามารถตัดผมให้ลูกค้าได้ ไปอยู่ในป่าในเขาก็ได้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ไฟ พับหูไปข้างหลัง นะแค่นี้ ยกขึ้นมาเห็น guideline ไหมเนี่ย ตัดเท่า guideline ผมตัดแห้งๆเลยนะ ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะกำลัง โชว์ skill การ ตัดผมด้วยกรรไกรด้ามเดียวนะ เขาเรียกว่ากรรไกร เหนือหวี พับหูลงมา เห็นไหม ไล่ขึ้นไปเลย เราจะเอาทุยด้วยใช่ไหม ถ้าเราจะเอาทุยสูงก็ไล่ไปถึงนู่นเลยแต่ทุยสูงไม่สวยนะศีรษะนี้ต้องทุยกลางนะครับถึงจะสวย ผมจะตัดให้ดูแค่ข้างเดียวนะอีกข้างนึงพวกคุณไปทำเอาเองนะ บอกเทคนิคแค่นี้แหละ นะ แล้วก็ตัด point point cutting point point ถ้า point ไม่หมดก็ตัดตรงนะช่วยด้วย ผมที่ ที่มันขาดไปแล้วเนี่ย นะมาดูต่อ ให้มาดูประสิทธิภาพของ กรรไกรด้วยว่าคมไม่คม พอย ช่างใหญ่เพชรมหาชน เดี๋ยวจะตัดผมก็ สำรองจองคิวมาได้อยากจะเรียนก็โทรมาแล้วกันบ๊ายบาย สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้มาดูวิธีการตัดผม ด้วย ปัตตาเลี่ยนเหนือหวี เทคนิคคือ วางใบมีดตรงสันหวี แนบยก ลอยพลิกไปลง แนบยกลอยพลิกไปลง แล้วก็เก็บ ผมที่เป็นเกิดหลังไปหูนะ หลังจรนะเรียกหลังจร แต่ง ต่อเลย แนบยกลอย แนบ ยกลอย แนบ ยกลอย แนบเห็นไหมเห็นเห็นใกล้ลายไหม ตัดเข้าใกล้ลายนะแนบ ยกลอย ลอยนะ จิกลากลงจิกแล้วลงจิกลง ตัดมาเชื่อมกับ center ตัวนี้มันยาวใช่ไหมตัดทิ้ง ตัดทิ้งคว่ำบีลง พับหูไปข้างหน้า เก็บ นี้เราก็ชำนาญนะชำนาญเรื่องอะไร เรื่องการใช้หวีใช้ ปัตเตอร์เลียน clipper นะ แต่งเป็นรูปตัวยูนะ แนบยกลอย นะ เนี่ย ข้างขวา ตัดเป็นงานกรรไกรนะ ข้างซ้ายตัดเป็นงาน ปัตเตอร์เลียนนะ clipper นะ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ความรู้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย